เห็นครูกิ๊ฟบ่นว่าแบบหนักใจมากเพราะว่าต้องวุ่นวายประสาทแดก
ประสาทแดกนิดหน่อย
โอ้ รู้ได้ไงฮะ
นางโพสต์แล้ว
ลงโทษแล้ว
เอาเหรอเพราะเมื่อกี้หรือเมื่อคืน
เมื่อกี้
เมื่อกี้อ่ะโอ้โห คือเนาะด้วยช่วงนี้เนาะจริงๆ จริงๆเราอ่ะยกเลิกจากเชียงใหม่
อ่า
จริง plan เราจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่เกิดแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนเป็นภูเก็ต
อ่า
ไม่ไรได้
พี่ครับกับทริปภูเก็ต
เตรียมจะไป
คุณกิ๊ฟบอกหนักใจ
ภูเก็ตเนาะ
ค่ะไปว่าเดี๋ยววันนี้จะไปภูเก็ตเนาะ
มาก
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานด้วยแล้วพาที่บ้านไปเที่ยวด้วย
อ่า 10 วันเลยเนาะรอบนี้
นานครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องบินกลับมาถ่ายละครครับ
ค่ะ
เห็นครูกิ๊ฟบ่นว่าแบบหนักใจมากเพราะว่าต้องวุ่นวายประสาทแดก
ประสาทแดกนิดหน่อย
โอ้รู้ได้ไงฮะ
นางโพสต์แล้ว
ลงโทษแล้ว
เอาเหรอเพราะเมื่อกี้หรือเมื่อคืน
เมื่อกี้
เมื่อกี้อ่ะโอ้โห คือเนาะด้วยช่วงนี้เนาะจริงๆ จริงๆเราอ่ะยกเลิกจากเชียงใหม่
อ่า
จริง plan เราจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่เกิดแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนเป็นภูเก็ต
อ่า
แต่มันก็มีข่าวที่เกิดอีกที่
อ่า
ไม่ใช่
ภูเก็ตไง
เออลุย
จริงจริงจริง
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าก็ไปแหละเพราะว่าจริงๆพี่ว่าคือมันตอนนี้มันทั่วไปหมดแล้วอะ
อืม
เนาะเราก็อย่าขัดขวางความสุขของตัวเอง
เออ
แล้วก็ลุยต่อไปแล้วไปไหนก็ให้ระวัง
อ่า
ให้ที่สุดครับ
ถ้าทริปครอบครัวทริปนี้มันยกเลิกไม่ได้ใช่ไหมครับสำหรับตัวเรา
จริงๆสำหรับเราคือเราตั้งใจอยู่แล้วพาครอบครัวทั้งหมด30กว่าคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะฉะนั้นพี่ว่าทุกคน การป้องกันให้มันดีมากๆพี่ว่ามันก็คล้ายๆจะอยู่กรุงเทพนี้แหละครับค่ะ
ตัวเราไปแอบเป็นห่วงลูกทั้งสองคนไหมครับเพราะว่า
ลูกเล็กด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเปาเปาใส่ผ้าอ้อมขึ้นมา
ใจแมส
ออกเป้คือคุม
<laughs> อยู่บนเครื่อง
เออปอเป้คือ
เลย
ไม่ใส่ผ้าเปาเปาใส่ผ้าอ้อมไม่ให้ฉี่ในห้องน้ำบนเครื่องไงครับ
คุม อ๋อแล้วปอเป้ล่ะคะ
แต่ปอเป้คือคุม
เปาเปา เอาผ้ากันฝนของรถเข็นคลุมทั้งตัวฮะ
อ๋ออ๋อ
ถือว่าครอบครัวเราตั้งใจรับมืออยู่ได้อยู่แล้วเหรอเนาะ
ครับตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจอยู่แล้วครับ
อ่า
แอบหวั่นไหมมันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตอะไรขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวดมนต์ ขอให้มันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วอ่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันอยู่ดีมันกำลังจะดีขึ้นมาหน่อยแล้ว
อ่า
คนต่างชาติกำลังอาจจะได้เข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยได้กระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราบ้างแต่ตอนนี้มันอีกแล้วมันก็ทำให้ มันสะดุดหลายๆอย่างเหมือนกันของทุกๆคนนะครับ
กับทริปที่วางไว้อย่างทริปภูเก็ตเนี่ยคือตั้งใจอยู่ที่บ้านหรือว่ามีการออกทริป
ผมว่า
กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต้องงดอะไรไหมครับ
อ๋อก็คงไม่ค่อยได้ไปไหนที่มีผู้คนเยอะครับหมายถึงภูเก็ตใช่ไหมครับไม่ค่อยไปไหนหรอกครับจริงๆเท่าที่เรื่องที่เกิดตอนนี้เราก็คงอยู่แต่โรงแรมแล้วก็ไปในสถานที่ที่ไม่มีคนไม่มีผู้คนเยอะครับ
อา ค่ะ อา
พี่บี้ครับอย่างตัวเรามี plan จะไปที่จีนต้นเดือนปีหน้าอะไรเงี้ยสรุป
มกรา
ตอนนี้เริ่มเป็นกุมภาละ
อา
ก็คือยังไปได้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่า อาจ จะต้องไปปลายมกราอย่างนี้ค่ะเพราะว่ามันต้องกักตัว14วันครับ
อา ค่ะ
อ๋อก็คือยังไม่มีกำหนดเรื่องอะไรอย่างงี้เพราะว่าเห็นมันมีประกาศว่าแบบไม่ให้คนไทยของเราข้ามประเทศอื่นเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดกลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงคน จีนเหรอ
ประเทศจีนใช่
ที่แบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหลายๆประเทศ
ผมก็ไม่ค่อยได้ follow ข่าวเท่าไหร่แต่เท่าที่ทราบมาบริษัทก็บอกว่าถ้าจะไปทำงานกลางเดือนกุมภาพันธ์พี่ก็ต้องบินไปตั้งแต่ปลายมกราแล้วก็ต้องกักตัวครับ
อา อา อา
ก็ของเราก็คือ
ไม่ให้ออกจากห้อง
ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ไม่มีครับ
ก็ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่
ไปได้อยู่อะจริงๆไปได้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
จริงๆไปจริงๆพี่ต้องไปตั้งแต่กันยาแล้วครับแต่ว่ามันมีละครที่ไทยที่พี่รับไว้แล้วพี่ก็ต้องถ่ายให้เสร็จครับ
เออก็คือแผนก็ยังไปเหมือนเดิมแล้วไปอยู่ที่นู่นปีหนึ่ง
คือตอนนี้มันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะผมบอกไม่ได้ว่าผมจะไปได้นานแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแต่ก่อนถ้ายังไม่มีโควิดพี่ก็แวบกลับมาหาลูกได้แบบวันสองวันเนาะ
อา
<laughs> ตอนนี้ถ้าผมกลับมา14วันไปนู่น14วันอีกเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนักแสดงเลยครับ <laughs> ใช่พี่ก็เลยรอบนี้กลับมาไม่ได้เลยสิ่งที่น่าห่วงก็คือ ที่บ้านแล้วก็ลูกๆครับ
อืม อา
แต่เขายังไม่ได้เบรกงานเราใช่ไหมครับพี่มี่
ที่จีน
ไม่ครับ
ค้างไว้กี่งานครับพี่ที่จีน
3ครับ
3